Star Club วาไรตี้บันเทิงหนึ่งชั่วโมงของคนรักดาว special สุดๆ เสาร์นี้สนุกแน่
วันนี้เรามาทำอะไรน้องโน้ต
มาถ่าย เอ็ม วี อยากจะรู้นะคะ เพลงที่พวกเราสองคนแต่งกันเอง
คิดถึงใครคนนั้น
อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะว่าใครทำอะไรยังไงบ้าง และอยากจะรู้ไหมว่าเรื่องราว เอ็ม วี นี้เป็นยังไง อย่าลืมติดตามนะครับ
ลงและฝัน อยากจะรู้ตอนนี้เธอนั้นอยู่ที่ไหน
อยากจะรู้ว่าเธอยังคิดถึงฉันวันใดที่เธอมืดมนจะคอยเป็นคนชี้ทาง
Star Club คลับของคนรักดาว เสาร์นี้ เก้าโมงเช้า เจอกันที่นี่ Act Channel
Star Club เสาร์นี้น้องชายสุดหล่อของผมเอาซิงเกิลใหม่มาฝากนะครับ เพลงฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ
และที่สำคัญครับ สิงโตบอกว่าเขามีสาวอยู่เคียงข้างเขาแล้ว จริงไหมครับสิงโตครับ
จริงครับ อยากรู้ว่าเป็นใครนะครับ ติดตามได้ที่ Star Club เสาร์นี้ครับ